สวัสดีครับ ช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูล Souls เราคือเพื่อนกันครับ บทสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกม Bloodborne นะครับ แล้วก็แนวทางเก็บถ้วย Platinum Trophy นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการลง dungeon เพื่อเก็บถ้วย Queen ยานำนะครับ Pthumerian Queen นะครับ เอ่อ เราลุยด่าน Ailing Loran มาจนถึง layer สองจบแล้วนะครับ เดี๋ยววัน วันนี้จะไปต่อ layer สามนะครับ สำหรับตอนนี้ก็คงจะสั้นๆนะครับ เพราะว่าจะลุยแค่ layer เดียวนะครับ ตอนที่แล้วเล่นไป สอง layer เกือบ ห้าสิบ นาทีนะครับ ถ้ารวมไว้ ทั้งสาม layer มันก็จะยาวไปหน่อยนะครับ ก็เลยตัดแบ่ง Ailing Loran ออกเป็นสอง part นะครับ เดี๋ยว กลับมาเตรียมตัวที่ Hunter Dream นะครับ เหมือนเดิมซ่อมอาวุธ gem ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้มีอะไร ที่ ดีกว่าอันที่ใส่อยู่
Very well, let
status ผมก็จะใส่ skill ไปยาวๆเลยนะครับ ให้ตีแรงขึ้น แม้ว่าจะเริ่ม ไม่ค่อยจะแรงขึ้นเท่าไหร่แล้วก็ตามนะครับ อัพตั้งเยอะเพิ่มมานิดเดียว ไม่เป็นไรเราเน้นตีแรงนะครับ ก็มาลุย กันต่อเลยนะครับ ไปที่ห้องบอส layer สองนะครับ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนชุด เดี๋ยวเปลี่ยนชุดนิดนึง ที่เห็นใส่ชุดอันนี้อยู่เพราะว่าตอนที่แล้วสู้กับไอ้ Blood Starved Beast นะครับ เลยใส่ชุด White Shirt กันพิษ กลับมาเป็นชุด Hunter ของเราเหมือนเดิม โอเค แล้วก็มาลุย layer สามกันเลยนะครับ บอสจะเป็น Abhorrent Beast นะครับ สำหรับ layer สาม ก่อนห้องตะเกียงไม่มีห้องไหนนะครับ เข้าห้องตะเกียงได้เลย จุดตะเกียงนะครับ มี Beast รออยู่หนึ่งตัว จัดการสอยซะ แล้วก็รีบจัดการน้องคนนู้น หลบแมงมุม น้อง อุ้ย เอายังโดนอีก อ๋อ ไอ้นี่มันเป็น ตัวที่ซัมมอนมาจากผู้ ไอ้ผู้หญิงอีกคนนะครับ รีบขึ้นมาฆ่าก่อน อยู่ข้างบน เติมเลือดนิด อยู่ตรงนี้ โอ้ย แมงมุม อ้าย โอเค แล้วก็เก็บของครับ รีบจัดการตัวผู้หญิงก่อนนะครับ ไม่งั้น น้องจะซัมมอน ไอ้พวกแมงมุมมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะงานเข้าครับ เก็บของ มาห้องนี้ต่อครับ ชวิง เปิดออกมาเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราต้องเข้าห้องซ้ายนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเข้ามาเก็บไอ้ตัวนักเวทสองตัว นี่ก่อน พยายามฟันอย่าให้มันร่วงลงไปข้างล่างนะครับ ไม่งั้นตอนเราลงไปข้างล่างแล้ว มันมีศัตรูข้างล่างเยอะอยู่แล้ว แล้วถ้ามันมีไอ้ นักเวทนี่ลงไปอีกก็จะยิ่งงานเข้าครับ พยายามเก็บมันจากข้างบนนะครับ ไอ้นี่จะเป็นห้องเปล่าๆครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าโดดลงไปข้างล่างได้ เดี๋ยวข้างล่างเราไปอีกอยู่ดีนะครับ ก็ไม่มีอะไรห้องนี้ออกมา อันนี้มันจะวิ่งเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็ไอ้ห้องนี้คือห้องที่เราออกมาเมื่อกี้ ที่มีผู้หญิงถือกระดิ่ง สองคน ก็มารูนี้ที่เรายังไม่ได้เข้าเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องคันโยกแล้วนะครับ จะมี ผีแฟซ่าอยู่อีกแล้ว ผีแฟซ่าเคียว เวอร์ชั่นแบบมีออร่าสีแดง โอ้ย เออ กว่าจะ parry ได้ เป็นตัวที่สยองขวัญมากครับ ไอ้บ้าเนี่ย สับคัตเอาท์ครับ เช็คดูมีของอะไรยังไม่ได้เก็บในห้องนี้ ตอนนี้ห้องบอสเปิดแล้วนะครับ ดีมาก ให้ ขวดเลือดมาปลอบใจ กลับออกไปครับ กลับไปทางห้องที่เราออกมาเมื่อกี้ ก็คือห้องนี้ ห้อง ห้องน้องผู้หญิงถือกระดิ่ง ลง ก็จะมาตรงห้องที่เราออกมาจากตะเกียงนะครับ อันนี้ห้องบอสนะครับ เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อน ห้องนี้ยังไม่ได้มา ตรงนี้จะมีบีทอยู่สองตัว ใส่ผ้าคลุมหนึ่งตัว ไม่ใส่ผ้าคลุมหนึ่งตัว มือ drop ขวดเลือดให้หน่อยเลย เอ่อ ตรงนี้มี เอ็น พี ซี นะครับ เรียกได้ เดี๋ยวเก็บของก่อน เรียกมาช่วยป่วนได้ ถ้าใครอยากเรียก ไม่เคยเรียก เอ็น พี ซี ตั้งแต่ลงดันเลย เรียกซะหน่อย เป็น เอ็น พี ซี ถือ Beast Claw นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีไอผีแฟซ่า ตุ๋ยมันได้ เอาเวน ห่างไป เปรี้ยวจัง โอ้ เต อ่า ดรอปเศษแฮร์ ในห้องนี้ยังมีอยู่นะครับ ศัตรู ซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆ นี่ก็ตัวหนึ่ง ยังมีอีกสองตัวนะ ไอตัวยาว อยู่นี่ เย่ทำงานดีมาก เอ็น พี ซี โอเค แล้วก็มา ห้องข้างหน้านี้นะครับ เอ่อ ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยครับ เหมือนหลอกเรามาเดินเล่น ผมพาเข้ามาดูเฉยๆว่ามันไม่มีอะไร กำแพงก็ไม่ได้เป็นกำแพงลับอะไร แต่ว่ามีไอเทมอยู่ตรงซอกนี้ เออ ถ้าไม่เข้ามาจะไม่เห็น <laughs> กลับออกไปครับ คราวนี้ก็ไปตรงประตูห้องบอสนะครับ ประตูทางไปห้องบอส นู่น ฟ้าฟ้า อ่า แล้วก็ก่อนห้องบอสก็จะมีอีกประตูหนึ่ง เอ็น พี ซี ตามมาไหม มาช่วยกันหน่อย ห้องบอสอยู่ด้านขวาข้างหน้านะครับ แต่ยังมีห้องนี้อยู่ หลังห้องนี้มันจะมี หมาป่าอยู่นะครับ ฟันไม่ได้หรอ อ่า มันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมาหมาป่า นี่เห็นไหมฟันโดนแล้วครับ เปิดเลยก็ได้ มันใกล้ตายแล้ว เอ็น พี ซี จัดการสิ เอ็น พี ซี ไม่ไหวเลย ไหวไหมเนี่ย เอ็น พี ซี ผม ตอนสู้กับเราแล้วเก่งจัง แมงมุม กระโดด ไม่ดรอป ห้องนี้จะมีบีสอยู่สามตัว เอ็น พี ซี ช่วยทำงานหน่อยสิ เออ สาเรียกมา ปึ๊บ อ่า ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นสะพานไม้อีกแล้ว ตรงเลย ตรงนี้มีรูนะครับ ระวังดีๆ งั้นจะตกลงไปข้างล่าง ก็เป็นห้องที่เราผ่านมาแล้วนี่แหละ ห้องนี้จะมีหมาป่า แต่ เอ็น พี ซี มันจะไม่ตามมา มันเจอรูแล้วมันไม่ตามมา อ่ะ ที่หมาป่า ตายสิ เอ่อ จะมีทางลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างมีตัวขว้างระเบิดอยู่ตัวหนึ่ง ตัวนี้ แต่เรามารูนี้ก่อน อืม โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีผู้หญิงสั่นกระดิ่งอยู่ห้องนี้ครับ อยู่นี่ โอ้ย ยังโดนอีก ขึ้นมาเช็คดูนะครับ มีของอะไรอยู่ชั้นนี้บ้าง มีซองนี้ ก็ข้างล่างมีของกิ๊กก๊อกอยู่นิดหน่อย ตรงนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดินให้ดูว่ามันไม่มีอะไร โอเค เคลียร์นะครับ กลับขึ้นไปครับ ทีนี้เราจะลงไปไอ้ข้างล่างเมื่อกี้ ข้างล่างไอ้ตรงที่ผมบอกว่ามีตัวเอ่อขว้างระเบิด นี่ไอ้ตัวนี้ โดดตรงนี้มันจะถึงมันไหมเนี่ย ไม่ถึง ลงไปข้างล่างก็ได้ ระเบิดนี่ลดเยอะนะครับ ระวัง เอ้า ตกบันไดอีก อย่าหยิบระเบิดสิ ตรงนี้จะมีอยู่อีกห้องหนึ่ง อยู่ไหน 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 อยู่นี่ เอ่อ ระวังกับดักครับ ก็จะมีตัวแจกแร่อยู่ตรงนู้น อุ้ย อุ้ย เอาไป ยังไม่หมด ยังไม่หมด กับดัก เอ่อ มีตัวแจกแร่อีกตัวนะครับ อยู่ซอกเสาฝั่งด้านขวา โอเค ตายไปซะ เก็บตัวแจกแร่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยมาเปิดหีบสมบัติครับ อ๋อ ยังมีอีกตัว นี่นะครับ จะได้ Bastard of Loran เพราะมันจะมีซ่อนอยู่ตัวนึงครับ อยู่ในโรงตรงนี้ พายุหมุนขวานเทวดา ก็มาห้องนี้ต่อครับ ไอ้ ไอ้นี้ไม่มีอะไรครับ มีไอ้ไขควัน ต้องไปสนใจครับ มาทางนี้ต่อครับ ไอ้ฝั่งนู้นเราไปมาแล้วนะครับ สะพานฝั่งนู้น ระวังไอ้ตัวนี้ อุ้ย อุ้ย ดีมาก ดรอปกดเลือด ลงมาห้องนี้ครับ ห้องสมบัติ มีไอ้ตัวนี้ครับ ไอ้ บีสอันเนี้ย เปิดก่อนได้เปรียบ ยังไม่ตายอีก อันนี้จะมี Bastard of Loran อีกแล้ว วัตถุดิบสร้างดัน ต้องมาเก็บนะครับ แล้วก็จะมีหีบสมบัติอยู่ปะปลาย จำไม่ได้แล้วว่ากี่อัน เช็คดูด้านข้างเอานะครับ ก็เป็นพวกวัตถุดิบสร้างดันนะครับ แล้วก็มาเช็คฝั่งนี้อีกอ่ะ อีกฝั่ง อันนี้ หมดแล้วนะครับ เหลือแต่บอสแล้ว ไปห้องบอสได้เลย ตอนนี้จะจบเร็วนิดหนึ่งเพราะว่า layer เดียว กลับขึ้นบันไดอันนี้ เอ็น พี ซี ก็ยังยืนงงอยู่เหมือนเดิมที่รู เจอรูแล้วทำอะไรไม่ถูก หมาป่า เดินลากศพหมาป่า เอ่อ ตรงนี้ เอ็น พี ซี มัน มันไม่ตามมา ไม่ ไม่ได้อยากได้มันมาช่วยอยู่แล้วครับ เพราะว่า เอ่อ เวลาคนมาช่วยแล้ว ผมรู้สึกว่ามันยากกว่าเดิมครับ เดี๋ยว ผมจะไล่มันกลับไป ด้วย Silent Blank อ๋อ มันไล่ เอ็น พี ซี กลับไม่ได้เหรอ โอเค ไล่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เตรียมของ เอ่อ จะเปลี่ยนเป็นชุดเฮนริกนะครับ เพราะว่าบอสมันใช้สายฟ้า ชุดเฮนริกก็จะกันไฟฟ้าดีขึ้นมากระจึงหนึ่ง กระจึงหนึ่งก็ยังดี ส่วน buff ก็ใช้กระดาษไฟเหมือนเดิมนะครับ ยากนิดนึงนะครับตัวนี้ แอปโพลันบิส โจมตีแรงมาก โดนอีกเหรอ โอ้ยเดี๋ยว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 ขอเติมเลือดก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม โอ้ย เติมเลือดเต็มไว้ก่อน โอ้ยยังโดนอีก เก่งยังวะ เอ้ย ยากนะครับตัวนี้ยากนิดนึง อ่าจะได้โลรัน Lower Loran Chalice นะครับ ตอนนี้ก็จบ Ailing Loran แล้วนะครับ จุดตะเกียงก่อน ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ ในตอนถัดไปนะครับ ตอนหน้าก็จะไปลงดันที่ โหดยิ่งกว่าดันนี้นะครับ ก็คือ Lower Loran นะครับ ถ้าช่วงนี้คลิปออกช้านิดนึงขออภัยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ